ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Ace แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์ที่ครบครันที่สุดสำหรับคนรักรถในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่รีวิวเจาะลึกรายละเอียด หรือข่าวสารในวงการยานยนต์เรารวมทุกอย่างมาไว้ให้คุณที่นี่ ถ้าคุณไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Ace ไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Isuzu ที่เพิ่งเปิดตัวในปี 2025 กับ Isuzu Maxforce รถกระบะที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทางด้านพลังงาน ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในตลาดรถกระบะปีนี้ Isuzu Maxforce ถูกออกแบบมาให้มีบุคลิกที่ดุดัน โฉบเฉี่ยวและบึกบึนกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์เพรียวบางรับกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีโลโก้ Isuzu ขนาดเด่นชัดเส้นสายตัวถังมีความคมชัดสื่อถึงพลังและความแข็งแรงในทุกมิติ พร้อมกับกันชนหน้าที่ดีไซน์ใหม่ให้มีความบึกบึนยิ่งขึ้น กระบะท้ายมีการปรับปรุงให้มีพื้นที่ใช้งานมากขึ้นและรับน้ำหนักได้ดีกว่าเดิม ในด้านขุมพลัง Isuzu Maxforce ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.0 ลิตรรุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้กำลังสูงสุดถึง 210 แรงม้า และแรงบิดกว่า 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดให้เลือกตามความชอบ โดยทาง Isuzu ยังเคลมว่าเครื่องยนต์ใหม่นี้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าอีกถึง 12%และรองรับน้ำมันดีเซล B20 เต็มระบบ ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ และด้านหลังแบบแหนบซ้อนเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง พร้อมรองรับการบรรทุกหนักได้ดีเยี่ยม การขับขี่นอกถนนหรือทางลูกรังก็ยังมั่นใจด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Terrain Response ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 5 แบบทั้งบนถนนลื่นหินโคลนทราย หรือโหมดปกติช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพเส้นทาง สำหรับห้องโดยสารของ Isuzu Maxforce ก็ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้ภายนอกเลยครับ ภายในออกแบบใหม่หมดมีความหรูหราแต่ยังคงความดิบตามแบบฉบับกระบะตัวจริง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้เดินด้ายสีตัดหรูมีระบบปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศที่เบาะคู่หน้า จอกลางระบบสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Kenwood ที่ให้คุณภาพเสียงชัดเจนและทรงพลัง หน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลขนาด 10 นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนแสดงข้อมูลได้หลากหลาย ตั้งแต่ข้อมูลการขับขี่สถานะรถไปจนถึงการแจ้งเตือนต่างๆ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน AEB ก็ถูกติดตั้งมาให้เช่นเดียวกับกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การถอยจอดง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น Isuzu Maxforce ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูงมากมาย อาทิระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบตรวจจับคนเดินถนนและระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขา เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ทุกสถานการณ์ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการตกแต่งหรือการใช้งานที่เน้นเฉพาะด้าน ทาง Isuzu ก็ได้จัดเตรียมรุ่นพิเศษไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Maxforce Off-Road ที่มาพร้อมยาง All Terrain จาก BF Goodrich โช้คอัพแบบพิเศษและอุปกรณ์เสริมสำหรับการลุยโดยเฉพาะ หรือจะเป็นรุ่น Maxforce Urban ที่ตกแต่งสไตล์พรีเมียมสำหรับการใช้งานในเมืองเน้นความเงียบนุ่มและหรูหรา ในส่วนของราคา Isuzu Maxforce ปี 2025 เปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 839,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ธรรมดา และราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,329,000 บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์อัตโนมัติพร้อมชุดแต่งเต็มรูปแบบ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับสิ่งที่คุณจะได้รับ ทั้งในด้านความสามารถความสะดวกสบายและความปลอดภัย Isuzu ยังมีการเสนอโปรแกรมรับประกันคุณภาพนาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศและสามารถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์บริการมากกว่า 300 แห่งทั่วประเทศไทยทำให้ผู้ใช้งานสามารถอุ่นใจได้ในทุกเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจบริการหลังการขายแบบ Isuzu Care ที่ให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าทั้งการแจ้งเตือนกำหนดการเข้ารับบริการ การตรวจสอบประวัติการบำรุงรักษาผ่านแอปพลิเคชัน และยังสามารถจองคิวนัดหมายล่วงหน้าออนไลน์ได้อย่างง่ายดาย สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่มีความครบเครื่อง ทั้งด้านดีไซน์ความแรงความทนทานและเทคโนโลยี Isuzu Maxforce ปี 2025 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าลงทุนอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการรถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและงานบรรทุกหนัก สุดท้ายนี้ทางช่อง Auto Ace หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับรถกระบะรุ่นใหม่ และหากท่านชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารล่าสุดในวงการยานยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ